เดี๋ยวต่อมาเรามาเทียบกันอีกหนึ่งคู่ อยากเทียบเหลือเกิน เพราะว่าสเปคนั้น แทบจะใกล้เคียงนะเพราะใช้ชุดโฟมเหมือนกันนะครับใช้ชุดโฟม Light Strike Pro เหมือนกันและไม่มี Energy Rod เหมือนกันด้วยนะครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Evo SL จาก Adidas นะครับ แล้วก็ Adios 9 นะครับ ชุดโฟมเป็น Light Strike Pro เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนความสูงนั้นแตกต่างกันนะครับ Evo SL จะหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะเพื่อนๆ ส้นเท้าสูง 38 หน้าเท้าสูง 32 นะครับ drop อยู่ที่ 6 ส่วนของ Adios 9 นะครับ ส้นเท้าสูง 27 หน้าเท้าสูง 20 drop อยู่ที่ 7 นะครับ น้ำหนัก 2 คู่นี้ ก็ไม่ต้องบอกนะ ก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะ ถ้าโฟมหนากว่าก็ต้องหนักกว่าสิ 232 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ส่วนของ Adios 9 ก็คือ 185 กรัมในขนาด 10 US ราคาขายนะครับ 5,800 บาท คือค่าตัวของ Evo SL ส่วน Adios 9 จะอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเทียบกันหน่อยนะครับ ระหว่าง 2 คู่นี้นั้นมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม เชิญครับ
เมื่อเทียบกันกับ Evo SL ครับเพื่อนๆ Evo SL เนี่ย feeling ในการวิ่งจังหวะที่เราวิ่งอะครับ ผมจะรู้สึกว่ารองเท้ามันจะช่วย push เราไปข้างหน้ามากกว่า คู่ของ Adios 9 สัมผัสได้ชัดเลยตอนที่จังหวะวิ่งเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันเกิดจากตัว องศาของรองเท้าครับที่ ตัว Evo SL เนี่ยมันปรับ ยกข้างหน้าให้มันเชิดมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราวิ่งเรารู้สึกว่ามันพยายาม พาเราไปข้างหน้ามากกว่า Adios 9 นะครับ Feeling ของโฟมแน่นอนโฟมหนากว่า สัมผัสได้ถึงความนุ่มที่มากกว่าด้วยนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึก ground contact เทียบเท่ากับคู่ Adios 9 ความนุ่มก็มากกว่า ground contact ก็ feeling น้อยกว่านะครับ แล้วก็รองเท้ามันพาเราไปข้างหน้ามากกว่าครับใช้ Lightstrike Pro เหมือนกันทั้งคู่นะ เพราะนั้นผมสรุปง่ายๆเลยก็คือ 5,800 บาทกับ Evo SL เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากได้รองเท้าคู่ซ้อมที่หลากหลายหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นในการทำความเร็วจัดๆ น้ำหนักเบามากๆนะครับ Evo SL น่าจะเป็นคำตอบดีกว่า ตัวของ Adios 9 ราคา 5,300 แต่พื้นบางนะครับ เน้นใช้แรงตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่ข้อดีคือน้ำหนักเบา ควรจะไปใช้พวกซ้อมทำความเร็วแบบ ต้องเร่งความเร็วเยอะๆ น้ำหนักของรองเท้าต้องไม่เป็นภาระ อย่างเช่นการซ้อม interval training tempo อะไรแบบนี้นะครับ ที่มีความมั่นคงสูงๆ ด้วยเพราะโฟมมันต่ำมันมั่นคงดีกว่าเยอะนะครับ ผมคิดว่า Adidas ก็วาง character ของ 2 คู่นี้ต่างกันและ การใช้งานต่างกันนะครับ ซ้อมหลากหลายหน่อย Evo SL เนี่ยจะตอบโจทย์ 5,800 บาท ส่วนถ้า Adios 9 เนี่ยครับซ้อมทำความเร็วจัดๆเลยนะ 5,300 บาทเนี่ยตอบโจทย์มากกว่าครับผม ส่วนเรื่องการเลือกไซส์นะครับระหว่าง Evo SL กับ Adios 9 นะครับ ก็ผมใส่ตรงไซส์นะครับ 28 เซนซึ่งผมบวกมา 1.5 นะจากเดิมเท้าผมยาวปกติ 26.5 นะครับ ใส่แล้วรู้สึกพอดีเลยเหมือนเผื่อมาแค่เซนเดียวอ่ะ แปลว่ารองเท้าคู่นี้ทั้ง2คู่นี้ผมว่าหน้ามันสั้นลงประมาณสัก 0.5 ถ้ามีโอกาสได้ลองที่ร้านน่ะน่าจะดีที่สุดนะครับไปลองดูว่าตัวเองเหมาะกับไซส์ไหนแต่ถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้ลองจริงๆนะครับคิดว่าควรจะต้องเผื่อหน่อยเผื่อมาสัก 0.5 น่าจะกำลังดีสำหรับทั้ง2คู่นี้นะครับเป็นบวก 1.5 ถ้าปกติใส่ 27 ก็จะบวกเป็น 27.5 อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับ Evo SL แล้วก็ Adios 9 ครับผม